จ้าเอ ตำแต่งก็เพียงจะเที่ยง กาสวัสดีนะจ๊ะ
โอ้
สวัสดีจ้า
ยสบายดีจ้า ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง แต่ละคน มีแต่ชอมสามโมงแล้วเถอะ ส่วนหลายมีแต่สามสี่โมงกินข้าวเที่ยงกัน
เขาตกมัน
ขโมยนั้น ตัวสามหางตัว
ยัง
แล้วมันแก่ไป ตัวไปได้
เหี่ยวได้อยู่ให้แล้วมันก็แดงเลย
ให้ไปเดินบอก เออยังออกอยู่เนาะยังมีมันเหี่ยวแล้ว
ก็แดงแล้วมันจะออกมันเหี่ยวลงลงแล้ว
จะตำแตงน้องตำแตงกิน
ถ้าเอาโหดเป็นเลยเลยตัวปีนี้เป็นตลอดเลยมันยังไม่ ถ้าใจตู้นั่นแก่จังหน่อย
อาหารเที่ยงวันนี้ตำแตง นี่แหละเขาหลอกไปแล้วนี่จ้ะ บอกทั่วบ่เอื้อเอามาให้บ่ท่านในมาอย่างพักกับ แบ่งเอาตีน่ะรวยๆ เอามาลวก
กินไปกินเบิร์ด
สอง สองสามมัดผูกบักใหญ่
ร้อยหนึ่งมันนะหัวนั่น
มันไม่ได้ก็บอก ไปขายไปขายแต่ว่าที่ย่างก็อยู่ขาย เนาะ
เออถ้าคุณนะคุดวันตลาดนั้น
วันตลาดก็หลอกขายมันย่าง ว่ามันเนี่ย
สมบ่มีได้บ่ลงเบิ่งสมในตู้เย็น
เออชมประกอบให้แคบและข้าวเว้ย
ใส่สมประกอบบ่
เออ
ใครแม่มันท่านมามันบ่
แสบมาโคตรโอ้
ไปว่า
เออ
แสบมาโหกตลอดที่เป็นยัง บ่กินเพชรกระแสมันบ่กินเขาบ่เวลาบ่มันไว้ไหน
ใส่ประกอบจะซองหน่อยพี่น้อง มะนาวไม่ใส่ใส่มะกอกยินรวยว่า
แต่มาคั่วแต่มากรอบ
มันก็สิเลวแม่นยังแล้ว แต่มักแต่งใส่มะกอก เมื่อกี้เห็นร้อยเมื่อกี้รถผ่านไปไปไปชวนมาจาก ขี่รถผ่านไปตรงนั้น
ไปชวน
สิได้หาบน้ำไปหดหน่อยอยู่แล้วมัน
เป็นว่าเพ่งอาใช่อย่างมาใช่
ทั้งเคี้ยวอยู่เท่านั้นก็ยังใส่ใส่ตั้งไว้เท่านั้นประชุม เปิดภาคที่บุญบอกนั่นน่ะ
โอ้ยมันเบิดแล้วว่าจะเอามาเราบอกมา โอ้ยมาเพกมันเบิดนั่น
อย่าไปตั้งไว้หดต้นไม้ต้นไม้นางมันเหี่ยว <laughs> ต้นดอกไม้ทางข่าวตายไปและจ้า เพื่อ
ว่าจะเอามาอยู่
เพื่อสิฮอดเดือนหกยันเช็ดอยู่
ขั้นทางขั้นขั้นอยากทางทางแถวห่มไม้แถวแคมทางนะเด้อ
สิมาทางไงอยู่หน้าทางพี่
เอามันมีห่มไม้เลย
ห่มไม้ยังสิตัดทิ้งว่ะ ด้วยเฮ็ดห่มบ่
สิตัดเห็นเนาะเห็นห่มสิตัด บะรถละห้าห่ม ห่มตันยามได้ก็ได้ได้ ฟ้าวเหรอ เออละห้าแต่ห่ม
มักนาวบ่มีพี่น้องใส่แต่ต้มมะกอกจ้ะ มีกระเบียงเขียงมา เบิ่งทรงก็เป็นตาจางกันเนาะ นี่ด้วยว่าสมมะกอกกินแซ่บไปซั่นมันสิพอสมเนาะพี่น้อง จัง นี่เนี่ย นี่เนี่ย ตำนี่ได้ก็ได้ บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮาพี่น้อง ส่วนมัก เล่นบ่มีน้ำทันใหญ่ๆทันได้ หมากออกมา นี่จ้ะ นี่เราจะอาหารเที่ยงจ้า กินเพราะบ่ตายนะคะ แห้งขลุ่น ต้องน้ำหนักสักหน่อยนะ อันนี้ก็ น้ำพริกจ้ะนางเห็ดน้ำพริกปลาแห้งพี่น้อง หลายมื้อแล้ว น้ำพริกปลาแห้ง ก็จะเอามาจำ มาจ้ะ
กินไปที่แซ่เจียวนะนะ
เดี๋ยวมันหัวเดียว มันหัวใหญ่มันเป็นหัว มันก็คุกนะ
แหนม
มันละ เดี๋ยวนะมันก็คุก
มาพี่น้องกินข้าวกับมักสมจ้ะ อันมักสมเวียดซื้อมาเต้โดนเอาไว้ในตู้ไว้ไฟกิน เขาบอกขึ้นมาแล้วบ่เบิดดอก
ในตู้เพลงขานจก ในงานกันเลย
ยัดอยู่นะ ว่าสิเอาหมูมาเฮ็ดแดด ซื้อมาแต่เฮิงละ อันนี้มันหานาที
แต่มันกรอบมันก็แซ่บนะ
กินพอเวีย
มันกินเลยชะบอน
กินพออิ่ม
แล้ว
กินพวกอันนั้นนะ
แล้วก็ตำถั่วปะตำถั่ว
ผมพอ กินกับข้าวสวย
มันขี่รถจักรเนี่ย เอาเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไป แล้วก็มัน แซ่บมาโหกว่า
มันต้นมัน
กินแน่มะขามแต่เก่าถ้ากินแน่มะขามแต่เช้ากินแน่ผาด แซ่บมาโห ให้มันไปกระโดด
เจ็บไปก็จับหัวติดยังจะคุยเอา อีวันไปส่งหมู่บ่ส่ง สวรรค์บ่
แม่นเหรอ
มันบอกว่าจะไปโลก
ไว้ แซ่บลูกปะ ตำปลากระเดะ
เออ
เอาทิศมา
คือนานพัก ผมพักเจรุ่นนะพักเดือนบ่เกิด คือเพิ่นบ่เห็นเห็นบงเนาะ มันทันบ่ทันบงบ่
ลูกมาพูดนะ
เอามันคำกันเถอะ มันคำ ชื่อเขาเสือแซ่บตำหุงกัน หกสามสิบพันสามสิบพัน
ร้านเนาะ
ไม่ได้จำ จำนี่จำนี่นี่ไม่จำจำแต่จำจำ
ร้านเนาะ
จำนี่เก้าสิบพันแล้วจำจำแต่ ตัวทำไปมันบ่ไปทำไปยังย่อย เลยสวรรค์นะเขาเด็กน้อยเล่นนะไปยังจัก
มันบ่ไปบ่
ประมาณชั่วโมงหนึ่งพอนมา มันบ่ไป ไปโรงเรียนตอนค่ำเลย ค่ำจังไม่ไป
เคยไปฮอดจักโมง
มันไปจากเมื่อเถอะตอนค่ำจังไป ไม่จากกี่โมงเลยวะ กี่โมง ไปอย่างพวกนี้มืดชุมล่าเอานะ แมงวันหลายนะโอ้ย
บ่แม่นยามหมกม่วงก็หลาย
เกิดน้ำชั่วโมงน่ะ แมงวันเกิดในชั่วโมง มันมีอะไร
เนี่ยตัวมันบ่แตะมันบ่เข้าดิ ตัวใหญ่
หวานมะกอก
อืม
มะกอกน้ำส้มมันหวานนะมะกอก
ไปเช้าก็บ่เห็นงัวนางเนาะ ค่ำถ้าเบิ่งตอนค่ำ
ไม่ใช่
ถ้าเบิ่งตอนค่ำ
มันเคยไปบ่
บ่เคย
เขาติดมือน่ะกินบ่แซ่บเนาะ
อิ่มเนาะ
กินหลายไปทางไหนดิ จำมักเดียวเบิดดอก
จดกินแล้วก็ ตำหมักน้อยๆนี่ เนี่ย
เสียงรถรถรถเนี่ยทางพุทธเฮิง ทางป่า
เขาเถอะมันเขาเถอะมันก็ถ่าย
ทางพูดแหละ
ดอกเขียวเนาะ
อืม
ยังก็ผสมยา
แล้วก็เรื่องมันก้นกระปุก แล้วมาสก่อนเนี่ยว่าจะได้กระทั่งหนึ่งเราทั้งใน
ไผ่
กระปูหาซื้อกระปูโลละเศร้าบาทหรอแต่เรายังซื้อกินเนาะเศร้าบาท
เผื่อสิได้โลหนึ่ง
โลหนึ่งบักหลายๆหนึ่ง
เผื่อสิได้โล
โลหนึ่งอ่ะ
ไปเก็บผู้หาย
บ้านนางเฒ่านะเขาโลสามสิบ
บ่ฮัก ก็ไม่ปีนแล้วก็พูดได้ชาวบาทเลย
ก้นเขาจะคนเบิ้ลเมื่อเขาก็ได้จองโล สี่สิบบาทเบิ้ลมือ
เบิดมือจ่ายนั่นน่ะ
อืม ไปขายอยู่คนข้างกระปูงามมันโลห้าสิบบาท งามมันหลาย กันบ่งามมันสี่สิบ
บ่แม่นดอกสิได้หลายอยู่พู้น
ปูหน้าพี่น้อง
ไปผู้สิแพงอยู่
โดยที่ปาก
โอ้
ก้นปวดสิถึง ปวดสิถึงปวดสิได้โลนะ ถ้าไปไปบนมือถือเขาถือน้ำ ไปดับโลน
เพื่อจะได้เศร้าบาท จะชอบไปห้าเที่ยง ว่าบ่ไหวหรอก มันซื้อกินเลย
มันสิบ่เมื่อยแต่มันสิตื้อพอดีกูเมื่อย
เศร้าบาท
ก็แม่นอยู่พี่น้อง พวกเขาบ่มีนะพวกเขาบ่มีรายได้รายรับ แนวหาก็จำนี่แหละ มันถือกระคายมันจะเป็นมันบ่มีอาหาร
บางคนว่าต้มมันก็กุ้มบ่ให้หมอปูมให้คอยอย่างบนมือ
โอ๊ยไปรุ่นเราเมื่อยตกบดมือบดเว้นมันก็บ่จืด
ร้อย แบบนี้
เมื่อยตกแล้วสองมือก็ตกแล้ว เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดแล้วมันบ่เฮ็ดกินแล้ว
ต้มแห้งมือแห้งคืนหนึ่งเต็กแล้วเนาะอย่างนี้นั่นสิ
ทานมันเป็นกระทางมันก็จืด
มันก็นึ่งก็สินั่นนี่คือเก่านั้นต้องเฮ็ดแนวอื่นเฮ็ดขนมเฮ็ดหยังไป
เพื่อมันสิจืด
แต่มีคนกิน
อันนี้ก็เริ่มเถื่อมันก็คมคือกันเริ่มเถื่อก็จืดเถื่อก็คม เคยอ้อมบ่ได้เคยเฮ็ด
พี่น้องจ๋ามันลาพาจากกันนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
สบายดี
กินเบิดแต่มาแข่งที่ได้
ในนางก็กระแดงบ่ได้ไปหามเดี๋ยวมันมีทับทับ มันเน่า
ทางแมงวันนี่เด้
วันบูน ซีมดูหมักสม โลสามสิบพัน โลสามสิบพันกรีบ สมแม่นแม่นอีหยัง หมักสมเวียด สมเวียดนามนะจ๊ะ
แมงวันหลาย ยังรถรุดอะไร เริ่มแลไปเบิ่งรถไปจ้ะ
มันตากเอามาเถอะบ่
อะไรนะ